สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำทุกท่านมาชม การทำกิฟต์แฟนซีของกศน.ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ การทำกิฟต์แฟนซีเกิดจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่เปิดโอกาสให้ประชาชน นักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ ได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังเป็นกล่องอาชีพสุดยอดของกศน.ตำบล ยังมีรายได้ให้กับครอบครัว กิฟต์แฟนซีมีวิธีการทำอย่างไร วันนี้เราจะไปชมขั้นตอนการผลิตกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำกิฟต์แฟนซี ไม่ทราบว่าขั้นตอนการทำมีวิธีการทำอย่างไรบ้างคะ
การทำไม่ยากนะคะ แต่อุปกรณ์วัสดุที่ใช้เป็นหลักนะคะ เราจะมีอุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นเศษผ้าเหลือใช้จากในครัวเรือนของเราเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ที่เราจะใช้ให้เป็นหลักก็คือกระดาษหรือแผ่นโฟมฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ค่ะ ที่เราจะเอามามาใช้เป็นตัวอุปกรณ์ แล้วก็ฝาขวดทุกรุ่นทุกขนาดเราสามารถใช้ได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเราหาเก็บได้หรือเป็นเหลือใช้จากครอบครัวของเราเองนะคะ แล้วก็เศษผ้าเราก็จะสามารถตัดให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมขนาดพอดีเพื่อที่จะใช้เป็นห่อแผ่นโฟมนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะ เนาได้เข้ากับชิ้นผ้าของเรานะคะ ให้รอบเลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วดึงเข้าเลยค่ะ ให้ เพื่อที่สามารถจะห่อแผ่นโฟมของเราให้เป็นชิ้นงานได้นะคะค่ะ ดึงให้ตึงรอบเลยค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นชิ้นที่หนึ่ง
อันนี้เป็นเป็นปีกหมวก
และ เป็นแผ่นค่ะ เป็นปีก ตัวที่สองจุกหมวกนะคะ ที่เราใช้ฝาขวดนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะ เนาได้แล้วก็ดึงให้ตึงเหมือนกัน เราก็จะได้ชิ้นงานอย่างนี้นะคะ เพื่อประกอบ และวัสดุตกแต่งของเราเองนะคะ ต้องขอแนะนำว่าหาได้ตามบ้านเราอย่างกระดุมหลากสีที่เรามีนะคะ โบ หรือดอกไม้พวกพวงพวกอะไรที่เรามีกระดุมลูกปัดอะไรก็ได้ค่ะ เราสามารถเป็นตัวตกแต่งของเราได้ ที่เราจะต้องซื้อหน่อยก็คือตัวกิฟต์หรือเข็มกลัดที่เราจะใช้เป็นหมวกก็ได้เป็นกิฟต์ตัดติดเสื้อก็ได้นะคะ ที่จะมาตกแต่งอีกอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะประกอบให้ดูนะคะว่าการการทำตัวนี้นะคะ พอทำเสร็จแล้วเราจะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ จะได้เป็นสองชิ้นงานในในตัวที่จะทำแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะจากที่คุณแม่ได้แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากการเนาผ้านะคะ ซึ่งเราจะมีวัสดุสองชิ้นด้วยกันนะคะ ตัวหลักๆ คือวิธีการเนาผ้าตัวนี้เป็นปีกหมวกนะคะ และข้างบนนี้นะคะก็เป็นหมวกนะคะ ซึ่งเราจะมีวิธีการประกอบอีกขั้นหนึ่งนะคะ เราจะเห็นได้ว่าวัสดุอุปกรณ์ของกิฟเราหาได้ง่ายนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็หาจากครัวเรือนของเราได้ อย่างเช่นนะคะ ฝาขวดน้ำนะคะ หรือไม่ก็กระดุมสีต่างๆนะคะ เราก็จะซื้อเพียงกิฟนะคะ กิฟซึ่งตกต้นทุนตัวละหนึ่งบาทนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เป็นรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยค่ะ
ส่วนขั้นตอนที่สอง นำชิ้นส่วนหมวกมาประกบเข้ากับตัวหมวกที่เตรียมไว้ แล้วนำกิ๊บยิงด้วยปืนกาวติดเข้ากับตัวหมวก
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำกิฟต์แฟนซีนั่นก็คือการประดับตกแต่งมีวิธีการทำอย่างไรบ้างคะคุณแม่คะ
ค่ะเสร็จแล้วพอพอเราได้จิ๊บอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะอันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาสู่ขั้นตอนการตกแต่งประดับให้มันสวยงามก็คืออุปกรณ์ก็มีหลายอย่างค่ะก็อย่างก็อย่างที่แนะนำไปในตอนแรกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ปืนกาวค่ะปืนกาว อันนี้เป็นเป็นริบบิ้นผ้านะคะ เราก็ ยังไม่ร้อนใช่ไหมคะอ่าเอามามาอ่าเสร็จแล้วเราก็ใช้ปืนกาวยิงเข้าไปค่ะไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเยอะ ยิงพอประมาณอ่าทำไมมันไม่ออกพี่นีโอเค ยิงพอประมาณนะคะ ทำไมไม่ออกพี่นีมันถึงหรือเปล่าพี่นีมันไม่ถึงยังไงเนี่ย
ท่านผู้ชมคะในระหว่างที่คุณแม่กำลังสาธิตวิธีการทำอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ได้นำแนะนำไปเบื้องต้นนะคะ
ยังไม่ถึง
ซึ่งหาง่ายมากนะคะ อย่างเช่นนะคะ วัสดุนี้นะคะ ดอกไม้เล็กๆนะคะ ดอกกุหลาบที่ทำจากริบบิ้นผ้านะคะ
อ่า
เราก็สามารถที่จะทำเป็นกลุ่มเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเรา แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยค่ะ คุณแม่คะ มีวิธีการทำต่อยังไงบ้างคะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะพอพอเรายิงปืนกาวเสร็จติดผ้าเสร็จปุ๊บนะคะริบบิ้นผ้าเสร็จ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วยอาจจะเป็นกระดุมสีสีสวยหรือไม่ก็จะเป็นอาจจะเป็นใช้รูปหัวใจค่ะ อ่าอันตอนนี้เอารูปหัวใจเนาะจะได้สวยๆแล้วก็แปะเข้าไปตรงริบบิ้นผ้าตรงที่เราประกบกันพอดี อ่า อ่า
เวลาอย่างนี้สวยแม่มันเรา
แล้วก็ใช้มือกดเข้าไปแป๊บหนึ่ง
กดใส่นี่ค่อยเอามากดได้
อ่าเสร็จแล้วก็จะตกแต่งอีกใช้
มันจะสวยกว่า
ดอกไม้สีขาว
เพราะว่าเราจะได้ช่วงพอดี
อ่า
ก็จะได้ช่วงของกิ๊บพอดีมันจะไม่
ตกแต่งให้ดูสวยงามน่ารักน่ารักค่ะ
อ่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่าการตกแต่งกิฟต์แฟนซีนะคะซึ่งมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะเราสามารถที่จะใช้วัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เพื่อให้เป็นรายได้สำหรับครอบครัวเรานะคะทีนี้ค่ะคุณแม่คะหนูอยาก
ค่ะ
สอบถามคุณแม่สักนิดนึงนะคะว่า
ได้ค่ะ
ในการร่วมงานกับกศน.ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายในเรื่องของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนและร่วมงานหลายๆด้านด้วยกันคุณแม่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้ร่วมมือกับทางกศน.วรินทร์ชำราบ เพราะว่าเวลาแม่มาฝึกจากอ่าของครูกศน.ที่แนะนำให้สอนให้ พวกแม่ก็ได้นำไป ปรับใช้ในชุมชน มีสอนเด็กๆนักเรียนที่มีความสนใจเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์ชุมชนชลประทานของเรา ก็ได้ฝึกอาชีพให้เด็กนักเรียนอีกอีกต่อหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นผลพลอยได้น่าภูมิใจมากๆค่ะ ที่มีกศน.วรินทร์ชำราบที่ เปิดโอกาสให้ทาง ชุมชนชลประทาน คือศูนย์เรียนรู้ชุมชนชลประทานมีโอกาสเข้ามาร่วมงานตรงนี้ค่ะ รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ
ค่ะคุณแม่คะคุณแม่เมื่อเราได้เรียนไปแล้วเรามีการสานต่อยังไงบ้างคะ
มีค่ะ บาง <clears throat> บางคนก็ไปทำเป็นอาชีพเลยค่ะ
ค่ะ
<clears throat> เราขาย เราขายไม่แพงน่ะค่ะ
ค่ะ
อย่าง อย่างแพงที่สุดก็ สิบ บาทค่ะ
ค่ะ
เสริมอาชีพให้ด้วย เสริมรายได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่คะแล้วคุณแม่ได้สอนเด็กๆไหมคะในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของเด็กหลังเลิกเรียนค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เด็กๆชอบเล่นเกมเยอะทำยังไงเราจะให้ลูกหลานออกจากเกมหรือพวกคอมได้เราก็สามารถเอาส่วนนี้ ไปเสริมทักษะของเขาให้เขามีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาแล้วก็เป็นการลด ค่าใช้จ่ายไปด้วยเพราะว่าเด็กๆเขาทำเราก็จะ มีรางวัลให้เขาด้วย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ให้เขาแล้วเขาก็จะห่างไกลเกมมากเพราะมันจะเป็นการเอ่อสร้างเสริมนิสัยของเขาแล้วก็ ฝึกสมาธิให้เขาด้วยดีมากเลยค่ะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่าทั้งสามความภาคภูมิใจที่เราได้ร่วมงานกับภาคีเครือข่ายเป็นส่วนหนึ่งของกศน.อำเภอวารินชำราบทีมงานทุกคนภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในการได้ร่วมงานกับภาคีเครือข่ายต่างๆค่ะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับขั้นตอนการผลิตกิฟต์แฟนซีของกศน.ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งเป็นกล่องสุดยอดอาชีพของกศน.ตำบลที่เผยแพร่ให้กับนักศึกษาประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอวารินชำราบได้เรียนรู้ได้ศึกษาเพิ่มเติม ทีมงานของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการถ่ายทอดองค์ความรู้ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ให้ผู้ที่สนใจในการประกอบอาชีพ โอกาสหน้าทีมงานของเราจะไปศึกษากล่องสุดยอดอาชีพแห่งใหม่ แต่จะเป็นที่ไหนอย่างไรโปรดติดตามชมตอนต่อไปค่ะ กับดิฉันนางสาววงเดือนจันทแสง และทีมงานขอขอบคุณในการรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ